สวัสดีครับ ผมณัฐกรฟูเจริญนะครับ จากเว็บไซต์ Yourkoishouse ดอท คอม นะครับ วันนี้มาเอาสินค้าตัวทีเด็ดของเรามาให้ดูนะครับ เป็นเครื่องดูดตะกอนทำความสะอาดในบ่อปลาสระว่ายน้ำบ่อโชว์บ่อน้ำพุได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าจากเยอรมันนะครับ ชื่อรุ่นมันคือ Pondovac สี่ นะครับกำลังดูดดีมาก ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ดูดได้สบายๆเลยครับ มีตะกอนเท่าไหร่ดูดได้หมดเลย สบายมาก นี่คือเทคนิคพิเศษเลยนะฮะที่ Pondovac เขาดีไซน์ไว้ จะไม่ใช้ใบพัดเหมือนปั๊มน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการดูดด้วยวิธีนี้ทำให้มีกำลังดูดน้ำได้ดี แล้วก็ไม่มีการคล็อกหรือว่าอุดตันของเศษตะกอนที่มาติดใบพัดเหมือนการใช้ปั๊มน้ำในการดูดสิ่งสกปรกนะครับ สนใจจะเอาเครื่อง Pondovac นี้ไปใช้ติดต่อรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับ มีทั้ง ไลน์ ทั้งเพจ Facebook โทรศัพท์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตอบเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ